ซับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะ
ลุกเดี๋ยวพ่อเอกสิให้ว่า เดี๋ยวพ่อเอกสิเดี๋ยวพ่อเอกหลายอยู่ครับ
คนลายบ่
ไปนั่งหัวผู้หลอกผู้ใหญ่ก็ว่างกระเป๋าเรื่องๆหลักก็นั่งทั้งใต้สิมันเป็นอย่างเดียวนี้
แต่ว่าข่อยนั่งผมว่าคันนี้นั่งโยโย โย
เอามาให้ลูกจากบาทมื้อนี้
นะ ไหนได้แล้ว นึกว่าแม่ฮักนั่ง ร้อยมาลัย
อืม
อะไรเขาอยู่ใส่วะ
นึกว่าจะถ่าย
แม่ฮัก แม่ฮัก เขาบอกได้ยังมันเลยป่ะผัดเต็บ บ่ได้หิวยังมันเลย
เขาไม่ได้เอามา
นึกว่ามีผัดเต็บน้อยๆจากกัน
นี่อยู่เต้นบอร์ดบักใหญ่หนึ่งฝ่ามือนี่2 นิ้ว
เอาเลขบัญชีมา
อะไร
เร็ว เลขบัญชีเจ้าน่ะ
จะทำไม
เอามา
กสิกร 5052236กสิกรนะ
อย่าเล่นตัวไหล
ไทยพาณิชย์ 531257088นางสาวเพชรราจะรักษาค่ะ
5052236 เออ
พ่ออะไรเป็นนำเลยเนาะ
กสิกร
ไทยพาณิชย์
เอาว่ามา
5312570848ค่ะ
5052236
5052236
2236 403
คำว่ามีผ้าใบนี้เย็นครับ เย็นเย็น
2236403 เออ
5052236403 กสิกรนะ
แอบ
มื่นพักแรมนอนกอดผัวจะดอกสองดอก
พอฮักอิสราเอล
แต่ว่ายังมาหาอิสราเอลกับอิสราเอลเบิดเดียว ว่าอิสราเอลตัวดำๆ
เขียดแต่หน้าหน่อย
นี่ก็
ใคร
นี่ก็แซะเขาเหลือเกิน
ไม่ได้แซะถ่ายคลิปอยู่
เอาท้ายมาดิ
เออ
ตอนไม่นอนเหรียญมั้ง
ถ่ายคลิปรุ่นใหม่ฮะ
โอ้ยยอมใจ
ดาราดังอ่ะ
มันน่าสนใจกว่าคลิปอันนี้ก็คือคนถ่ายคลิปนี่แหละที่มันน่าสนใจ
<laughs>
ดูท่าคนถ่ายคลิปซะก่อน
นอนเอาเงิน
นอนนะแม่แพ้ให้ลูก เขามาปลุกแลกเงินบ่
อ๋อมันมาแลกเงินบางนึง
<laughs> กำลังนอนหลับดีๆ
แบงค์20เราเท่าไหร่วะแบงค์ 20เรา
มาปลุกแลกเงินวันนี้แม่
แบงค์20เราเท่าไหร่วะ แบงค์20วันนะ
บ่ได้เอามานำมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดมาลัย
ว่า เงินติดถุงเข้าเนี่ยนี่กระเป๋าหน่อย
น้องไผ่แม่นบอน้องไผ่ไปไหมเนี่ยโคราชนะ
ต้องมาวัดหนองไผ่ ในเมืองโคราช
โอ้สวัสดีแม่รักด้วยนะครับสวัสดีแม่รัก
ไปไหม ไปไหมไปไหม
สวัสดีครับ
จะไปไหม
ก็เดี๋ยวก็มาสตึกเก๋
เอาโดนแล้วตามมาบอกกัน
วันที่10
ฮะ
วันนี้เราซีรถส้นมาบอก
รถมา ตั้งบักลายหนึ่ง
สอดแจ้งไหมสอดแจ้งหนูจะทำลูกชิ้นให้กินนะไม่สอดแจ้ง
เดี๋ยวสั่นแล้ว ไม่เป็นรถสิบแจง
ซอแป้งอีอย่างเขาจะ
ไม่ทำ
ส้นบางทีมันเหลือเพื่อน
กลับคอนเสิร์ตเขากลับแล้ว
สองเบิร์เป็น200,000กว่าไปได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่วันสตึกแหม
ใช่ไหม อ้า
ว่า
เออจะเมื่อไหร่จะได้กินสักทีลูกชิ้นน่ะ
เดี๋ยวดูไปเคี่ยวน้ำจิ้มรอ
เล่นตัวเล่นตัวนะพอชมว่าอร่อยหน่อย
ส้นมาเนี่ยมันเป็นของประกันอยู่ไหมเนาะ
เอา
ที่ถ้าเป็นผู้ชายนี่พี่ทำให้อย่างไว้
ประกันสันเนี่ยมันได้อยู่
ขนาดแม่บีจะกินน้ำยาขนมจีนหนูเลยหนูยังไม่อยากทำเลย ดูหน้าตาคนทำกับข้าวเป็นเลยเนี่ย
รู้แต่ว่าลูกชิ้นผ่านชนะเลิศ อร่อย
เต้ไม่เคยกินนี่หว่า เต้เคยกินยัง แต่ได้กินน้ำจิ้มแต่เลิกสิเลิกเลยแหละเลิกสิเลิกแบบว่าไปซื้อลูกชิ้นเนี่ยโอ้ยหลัดเลยไหม ขอชิมน้ำจิ้มก่อนได้ไหมอย่างเงี้ย
จริงอร่อยลูกชิ้นทอดอร่อย
ลูกซ้ายขอคอยเก่งบอ เก่า ก็แล้วแต่ถูกโต๊ดอยู่ ถูกโต๊ด786อยู่
99
1786ก็ถูกโต๊ดอยู่อ่ะ
โอ้ยคอยมัดแต่คนถ่ายคลิปนี่แหละ
ไว้ลาออกอะไร
ฮีโร่ที่โลกห่าง ถึงพ่อเป็นหมอเป็นครู เบิกเล็บครบค่ะพี่น้อง
โอ้ยมาถ่ายเฮียถ่ายเลยพอถ่าย
ไอ้คนนางมาแล้ว
<laughs> จะสิเบิกยักษ์ก็ได้ก็จะแก้ขี้ดังเขาเบิกเลยไหม
ตั้งกล้องไว้ปะ
ไว้ตาก็แก้ขี้ดังให้เบิกเลยค่ะที่บริเลียนำแล้ว
ใส่ได้ไหมเนาะโจอ่ะพี่ว่าโจใส่ไม่ได้หรอก
อะไร อะไรเดี๋ยว ระบบใส่ เสื้อข่อย ระบบใส่
ไม่ได้ใส่หรอกเก็บไว้
<laughs> ล่าสุด <laughs>
มึงเนี่ยสอดแยกวะ
เตรียมพร้อม
สอดเดียว
มือ
ชอบ
ไปมาสิมานอนหมดเด้
<laughs> ตั้งใจเต็มที่
เขา สิว่าให้เขาข้างในเอาใส่
นอนนี่ก็ได้นอนนี่
นอนเฝ้าข่อยก็ได้ขอบอกเก็บก็ได้เต้นนั่น
พอรับไปเจ้าก็นอนอยู่นี่แหละ
นอนเขาเต็นเนาะ
นอนเฝ้าเต้นไว้นี่ล่ะ
เขาเจ๊กุ้งเนาะ
ไหนเอาผ้าห่มยกขึ้นมาดิ
นะ
เอาผ้าห่มยกขึ้นมา
ขอเมียมาเนี่ย ขอเมีย บอกมีผ้าห่มผืนเล็กๆไหม บอกสิไปนอนทง
ในภาพมีหมอนไหม
ความรอ อันนี้ พ่อเอก จังไรเนี่ย
ยัง
คิว ลองเบิ่งว่าสิเป็นทรงไหน
ใส่เลย
แต่ยุ่มยุ่มยุ่ม
โอ้โหใส่จังได ล่าสุดใส่แบบไหน
ถูมือ
เจ้าที่ได้ซะผมอยู่นี่ไหน
ว่าไปยังมือกับสารเขา ถูถูสิมันสิ
ว่ามันสุกซายาก
ว่ายังผมจะสั่นเด้อ อี
ไม่ มันต้องตั้งขึ้น ตั้งขึ้น
เอาพ่อลุงไม่ใช่ยาสีฟันเหรอพี่
เอาอีก
เอาเฮ้ย ลืมอ่าน
ยาสีฟันป่ะ
โอ้ย ว่าแม่นยาถูเขียวว่ะ เอสซ่า
พะลูบลงมาเฮ็ดหยัง เขาจับหยอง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 จังซี่แหม จับหยองหยองขึ้นแหม
โอ้ย พอแล้วล่ะ
แล้วพะลูบลงมาแปะและแปะอยู่บัดนี้ โอ้
ถ้าเยอะนี่แต่มันลูบลงคือ
เออ ถ้าเยอะแต่มันลูบลงก็แล้วพัดดึงขึ้นแหม
ถูยัง เอ้า ถูยัง ไม่ทางไหนวะ ทางไหน เยี่ยมหัว น้ำหอมวะ
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี่
เออ มีอยู่ ว่าน้ำมาเนี่ย ธรรมดาเลย อุ้งอิงบ่คันหัวมา เขาต้องผ้าห่มคลุมหัวเลย
ฮะ
อุ้งอิงบ่คันหัวมา
ฮู้แล้ว
บ่คันหัว
ฮู้แล้ว
ตอนไหน
ฮะ ฮู้ตอนเขาย่างบอกเมื่อกี้นี้
ใช่เหรอ
ใช่
ว่าจังได๋
เอ้า พอลุงมา จ้าปะ
นั่งจะฉี่ปะ